ฟังฟังฟังเสียงดังเริ่มมาอีกแล้วย่องเข้สะมอเร่ยังแจ้วขอเชิญเพื่อนแก้วและดำน้ำลงไปฟัง สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและผู้ปกครองที่รักและคิดถึงทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับ ในห่วงช่วงเวลาย่องเข้สะมอเร่ช่วงเล่านิทานในห่วงช่วงเวลานี้ที่ พี่น้องบางท่านนั้นอยากขอฟังนิทานก้อมนิทานสั้นจอกหลอกแจกแหลก อพอได้แก้เหงาสักนิดนึงเอาละครับผมก็จะจัดให้นะครับผม ย่องเข้สะมอเร่ช่วงเล่านิทาน ตอน สงกรานต์เหตุการณ์จะเป็นจังไดเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ขอเชิญรับฟังได้นะบัดนาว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  อยู่มาวันหนึ่งก็คือวันนี้วันนี้ก็คือวันพุธวันพุธวันที่สิบสาม เดือนเมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเอง ปรากฏว่าที่หมู่บ้านตำบลร่ำรวยได้ยินเสียงกำนันจี เคาะเกราะเรียกประชุมลูกบ้านอีกแล้วครับท่านก๊อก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  ก๊อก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  ก๊อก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 พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำนันจีตีกล่าวประชุม ชาวบ้านต่างมาสุมนุมมาประชุมที่ศาลาประชาคม ต่อไปนี้กำนันจีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการและเขาสั่งมาว่า ปรากฏว่า เจ้าแฝดเจ้าฝนโตติ๋มก็พากันเปิด ห้องประชุมศาลาประชาคม มี เจลล้างมือ ขวดใหญ่อยู่ทางประตูเข้า โต๊ะนั่งประชุมก็ห่างกัน พี่น้องชาวบ้านร่ำรวย ไหลเข้าห้องประชุม มีผ้าแมสปิดปากกันทุกคนนั่งห่างเว้นระยะกันสองเมตรสองเมตรสองเมตรนั่นเอง สักครู่หนึ่งปรากฏว่า รถตู้ของเจ๊มนจันบัวเขียวก็ จอดและพากันไหลเข้าห้องประชุมทุกคนทักทายกันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส กำนันจีนั่งทางด้านหน้าที่ประชุม ทุกคนก็นั่งรอเวลาเสียง คุณยายมณี ยกมือขึ้นถามเปิดประเด็นอีกแล้วครับท่าน แหม่แหม่แหม่เรื่องกำนันเจ้าค่ะมันจะมืดจะค่ำแล้วมาเคาะปอกปอกปักปักก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอีกแล้วเจ้าค่ะ หวายหมากหล่นใจแล้วยังไม่จืดเลย อืมโอ้ขออภัยพระอภัยมณีด้วยนะครับคุณยายและก็พี่น้องสาวบ้านร่ำรวยของเราทุกคนนะครับมันมีเหตุด่วนเหตุสำคัญนะนะเอ่อทางอำเภอประชุมให้เราจัดงาน รักษาประเพณีไทยของเราเอาไว้วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันมงคลนะนะครับ จ้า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 ไม่ได้ประชุมกันมานานเห็นหน้าเห็นตาก็ชื่นใจชื่นใจชื่นใจไปถึงสะดือนะเจ้าค่ะ โอ้โหไม่ชื่นใจขนาดนั้นโอ้โห เจมอนจันโบเขียวค่ะ โอ้ดีใจนะให้ความร่วมมือ ค่ะค่ะค่ะวันนี้มาก็อ่าแตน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 ติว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  อ่าคุณยายอ่าหลายๆคุณยายมาด้วยนะคะ โอ้ดีครับโอ้ยแหมนี่คุณยายอะไรเนี่ยอืม อ๋ออันนี้คุณยายอ่า คุณยาย คุณยายเพ็ญรังสิตคุณยายจิตหนองแสงค่ะ โอ้คุณยายเพ็ญรังสิตคุณยายจิตหนองแสงแล้วนั่งข้างๆคุณยายเพ็ญล่ะครับ อ๋ออันนี้สายสนค่ะสายสน โอ้สายสนสายสนแล้วตอนสาวๆมืดๆไม่สนเหรอครับ เฮ้ย ชื่อสายชนค่ะ โอ้แม่บอกชื่อสายชนพี่ว่าสายสนสาวๆเอ้ยเช้าเช้ามืดมืดไม่สนมาสนตอนสายแม่สายสน เออคืออย่างนี้นะครับทุกๆคนทุกคนนะเออแตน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 แล้วคุณยายร้อยเอ็ดทั้งหลายนะครับ เออวันเนี้ย เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ต่อของเรานะครับคืออาแปะเนี่ยแหละครับก็จะมาจัดงานเอ่อ รดน้ำดำหัวให้เป็นสิริมงคลสืบสานประเพณีของเรานี่แหละครับผมก็ขอให้จัดที่เตรียมให้พร้อมเอาคุณยายทั้งหลายมานั่งโต๊ะทางด้านหน้า อ๋อแล้วเป็นแหมแล้วคุณยายมานีแล้วจ้ะคะ โอ้ครับคุณยายมณีคุณยายมณีนั่งซีกหน้านี่เลยมาด้านนั่งหน้าเลยใกล้ๆนี่นะเดี๋ยวพวกเดี๋ยวกำนันเนี่ย จะนั่งกับอาแปะแล้วบรรดาคุณยายทั้งหลายนั่งข้างๆหน้าเวทีละเวทีทั้งหลายนะครับ เอ่อคุณยาย คุณยายเอ่อเพ็ญรังสิตคุณยายจิตหนองแสง คุณยายสายสะดือ ว่ามันมาสายสะดือด้วยจ้ะคะซื้อเออค่ะ โอ้คุณยายเอออ๋อคุณยายสายสะดือไม่เอาเอาคุณยายเออมาคุณยายเออนั่งนี่ข้างๆคุณยายเพ็ญรังสิตคุณยายจิตหนองแสงอ่าคุณยาย แล้วก็เอาคุณยายอะไรเนี่ยคุณยายบานเศร้าบานค่ำเหรอ ว้ายมาหาว่าบานเศร้าบานคำ ครับมานั่งตรงนี้นะครับเอายื่นมือออกมา หรือจะแต่งงานดิเจ้าค่ะ มันมันไม่ใช่หรอกครับ จะรดน้ำดำหัวเป็นสิริมงคลเดี๋ยวรอเอาแปะมานะครับ อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ้าวคุณยายบานเศร้าบานค่ำ อ่าคุณยายคอม ค่ะคุณยายคอมค่ะ เป็นยังไงบ้างแล้วอ้าวคุณยายคอมเป็นยังไง ป่วยไข้ได้เจ็บ ไข้แน่ค่ะไข้แน่แล้ว โอ้ไข้แน่ไข้แน่หายไวๆเด้อแม่ใส่ทองเส้นใหญ่งานบวชหลานหน้าเอาไปจำนำนะคุณยายคอม <laughs> นึกถึงโรงจำนำครับ แหมจะเอาของคอยไปจำนำซะแล้ว อ้าวคุณยายสะดือนั่งด้านหน้าคุณยายขมคุณยายบานเศร้าบานค่ำเอ่อใครกันเนี่ย เอ่อ แล้วก็คุณยายเอ่อ เรายายเพ็ญหลังสิทธิ์คุณยายจิตของสองของแสงก็นั่งหน้าแล้วหนาคุณยายมณี เอ่อคุณยายทั้งหลายนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ป๋าหามนะทิศนรงค์ล่ะ ครับครับครับขน้อยนั่งอยู่นี่ครับ เออ นอกนั้นหนุ่มๆมานะเออเหี่ยว เฮ้ยเอิ้นข่อยเหี่ยวข่อยเดี๋ยวผู้สาวว่ามาข่อยข่อยซื้อสุวรรณ โอ้สุวรรณเปิดดูบัญชีถ้าทำดีได้ไปสวรรค์ แม่น อาทิตย์แว่หมอผีเราเป็นหนุ่มๆนั่งทางด้านนี้นะแล้วก็ส่วนป๋าหามทิศนรงค์นะอยู่ข้างหน้าเด้อเป็นผู้ใหญ่เด้อ เฮ้ยข่อยบ่เป็นผู้ใหญ่เด้อข่อยสิเป็นกำนัน โอ้โอ้เป็นกำนันอ้าวมีอนาคตอืมอ้าวเลื่อนลอยลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มาขายหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ อ๋อเลื่อนลอตเตอรี่เอามาค่ะ แล้วงวดไหนแล้วเนี่ย <laughs> งวดบางเอ่อบางปีห้าศูนย์ค่ะ ปีห้าศูนย์เอามาขายมาขายโอ้โหเก็บขนาดนั้นเชียวเหรอ ค่ะเก็บไว้ปีห้าศูนย์ค่ะ แล้วจะขายยังไงเนี่ย อ่าสิบแปดบาทค่ะ แล้วจะเอาไปทำอะไรลอตเตอรี่ปีห้าศูนย์เหรอเลื่อนลอยลอตเตอรี่ โอ้ยเอาไป แซ่น้ำอุดหลังคาหัวค่ะ เออเออเข้าใจรีไซเคิลอ่าเอาอย่างคุณยายเอานั่งนั่งนั่งต่อนะ ต่อจากคุณยายสายสะดือเอ้ยคุณยายเอออ๋อ แล้วใครอีกกันเนี่ย เออคุณยายทั้งหลายอ่ามานั่ง อ่านอกนั้นเราสาวๆนะ เออแล้วคุณยายไอ้อะไรเนี่ยเจ๊มนจันทร์บัวเขียวก็นั่งนี่นะอ่าเออป้อมป๋อมแปม ครับป้อมป๋อมแปมอยู่นี่ครับ เออแล้วก็เออ นาตาติงโหน่งนะสายซนสายซนแหมดึกดึกไม่สนสนตอนสาย ก็เดี๋ยวจะได้รดน้ำดำหัวกันนะ อ่าแล้วใครอะแตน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 ติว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 อ่านางนางน้องสีถา ค่ะค่ะค่ะ เออวันวันวันทิศทิศแปรค่ะค่ะ โอ้คุณยายวันทิศแปรก็มานั่งหน้าสิโอ้โหฟันปลอมเต็มปากแล้วยายใจไปนั่งกับสาวๆเขา ไว้ มาหาว่าข่อยฟันป้อมเต็มปากนะ เออสุวรรณาตาติงโนงป้อม ป้อมแปมแล้วก็สายสนไปเอาขันใหญ่ๆนะขันลวดลายไทยอันใหญ่ๆแล้วก็เอาขันจอกเล็กๆนะมาตั้งไว้ที่โต๊ะข้างหน้านี่หน่อย อ๋อประเดี๋ยวอาแปะเขาจะเอาน้ำแล้วก็เอาแป้งมาเอง แต่ว่าโอ้เจ้าขาแหมอาแปะนี่เก็บพร้อมเสมอนะใช่ให้เราจัดสถานที่บุคคลให้เรียบร้อยเออเอาทุกคนครับเข้าประจำที่ที่นั่งกัน เออไหมน้ำส้วมอ๋อจะอย่าเพิ่งส่งนะหลังสงกรานต์เราค่อยส่งนะไหมน้ำส้วมค่ะค่ะไหมน้ำส้วมเข้าใจค่ะเออมันเงียบนะ เออแขกเท้าสาวสกลนะแก่แล้วอ่ะอย่าไปนั่งข้างหลังกับสาวๆมานี่ โหแม่นาคเนี่ยเออ มานั่งข้างหน้าให้ลูกหลานเขาลดน้ำดำหัวเจ้าปอเจ้าเป๋อเนี่ย โอ้ แหม โอ้ยอายุปูนเนี่ยเราจะไปนั่งกับสาวๆปัดโถ เอาสักพักเดียวรถ เบนซ์มาจอดแล้ว ทุกคนหันไปมองที่ รถเบนซ์มาจอดทางประตูเข้าหน้าศาลาประชาคม นั่นนั่นนั่นมาแล้วผู้ใหญ่หุลักหุต่อ ผู้ใหญ่หุลักหุต่อตัวหลักเล่งเรามาแล้ว ผู้มีอุปการะคุณเดี๋ยว ทุกคนเข้าประจำที่นะขันมาหรือยังละสายสน ค่ะขันขันมาแล้วค่ะสายสนสาวสนกลางคืนสนเตรียมขันเล็กขันใหญ่ไว้แล้วค่ะเออดีมากป้อมป้อมแปม เออแตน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 ติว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 เอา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  อำพันก็อายุแล้วนะเยอะแล้วนะเออไปนั่งกับผู้ใหญ่เขานะค่ะค่ะ เออจะได้เป็นผีอำไว้อำพันก็พอบอกเป็นผีอำละค่ะเออเอาเอาเอาไปนั่ง เดี๋ยวกำนันออกไปต้อนรับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ต่อเราก่อนเอาว่าแล้วกำนันก็ออกไปต้อนรับ เอาเอาแปะปิดประตูลงมากับฝรั่ง โอ้มากับฝรั่งมักซิดาซะด้วยสวัสดีสวีดัตอาแปะ วักเลีย เขาอาภัยนะพระอาภัยมานี่นะว่ามาซ่านะ มัวแต่รอฝรั่งนะซื้อของมาเพิ่มเติมนะโอ้ครับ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  เชิญฮาลาเซินฮาลาเซินเข้าหาว่าภาษาโคมเอาโต๊ะเต็มเจ้าแฟนเจ้าฝนช่วยรับของหน่อย อ่าปรากฏว่าสายสนเดินมารับแทนอ่าอันนี้สายสนค่ะสวัสดีค่ะอาแปะแล้วก็มักซิดา อินิชานมาเป็นฝรั่งไม่ใช่มักซิดา ใช่สิอีเป็นโรเบิร์ตทิ้งน้องหน่อยนะไม่ใช่มักซิดานะอีซอบเป็นฝรั่งนะอ๋อค่ะค่ะอ่าอันนี้อะไรคะ อันนี้เป็นน้ำนะเตรียมมาพร้อมเลยนะถุงใหญ่นี่นะเดี๋ยวไปเอาแกะถุงออกแล้วก็เทใส่ขังใหญ่ๆนะแล้วเอาขังเล็กตักอะเอาน้ำเทใส่นะอ๋อค่ะค่ะค่ะอ่า ไอ เหี่ยวเอ้ยอ่าว่าแม่นเหี่ยว สุวรรณครับ มาซอยหิวอีกถุงนึงแล้วถุงใหญ่ๆเนี่ย อ๋อครับครับครับ ว่าแล้วสุวรรณเหี่ยว ไอ้สะสุวังเปิกลูบังซี ถ้าทำลีไล่ไปสว่างใช่ไหมครับสวัสดีครับอาแปะผมสุวรรณครับ ข้าหน่อยสุวรรณนะครับ เออรีมากนะเอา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 ถุงในลกนี่ไปเลยนะเออเอาไปเทใส่นะ เออ ใส่ทรงนะ เทน้ำในถุงใส่ขังให้หมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวสุวังเปิกลูมังซีนะเหี่ยวนะเทแป้ง ถุงแป้งเนี่ยลงไปในน้ำให้หมดเลยนะผู้เหลียวนะป้อมป้อมแปมสุวังนาตาติ้งโหนงนะเอาโคงคงนะเอาอะไรก็ไหลเป็นโลหะโคงคงให้มันเข้ากันนะสะหอมสกสิ้นใจนะ โอ้ครับครับครับเหี่ยวเข้าใจแล้วครับอ่ะว่าแล้วทุกคนก็ไปจัดการเออสายสนก็เอาน้ำที่เอาแปะ เอ่อ ที่ฝรั่งหิ้วมาเทใส่ขันเต็มขันเลยเออกำนันก็บอกโอ้เอาแปะครับฮาลาเซนฮาลาเซนเอาแปะนั่งข้างๆส่วนมักซิดานั่งขวาสุดเลยนะครับจัดที่ให้แล้ว เออ อันนี้ชาน เป็นฝรั่ง โรเบิร์ตทิงน้องน้อยมาใส่ มักซิดาโอ้ครับครับครับเอานั่งนั่งนั่งอ่าเป็นคนที่หนึ่งด้านขวาสุดนะครับ โอ้เข้าใจเข้าใจว่าแล้วฝรั่งก็นั่งลง ทีนี้ท่านมีความยินดีที่ได้มาร่วมประเพณีอันงดงาม สวยสดงดงามของพี่น้องชาวไทย อีนิชานชอบไล่ โอ้ครับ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 เอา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 น้ำเทใส่ยางสายโซน เทเทใส่แล้วค่ะเออแล้วเหี่ยวแป้งเปิ้งอะไรของเขาแปะเขาเทใส่หรือยังครับเทใส่หมดแล้วครับเออแล้วเอาถุงไปทิ้งขยะข้างด้านนอกเลยนะครับครับครับ เรา เราทุกคนก็เข้าประจำที่ เอาละครับกำนันก็จะขอให้เอ่อแตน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 อำพันผีอำเปิดประชุมนะครับเปิดงานนะนะ อ๋อค่ะแหม ให้แตนให้แตนเปิดดิค่ะ อ้าว เอาเปิดพร้อมๆกันนะผีอำเนาะโอ้ยเอิ้นอำพันก็ได้เถอะเอาส่วนแม่ใหญ่วันเราไปนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วนะนั่งใกล้ๆกับไอ้แม่ใหญ่อ่าเสาบัน เสาบันเสาบันคำนั่นนะแขวปลอมเต็มปากนั่นนะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุณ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 ยายสายสะเดอคุณยายเออเปิดไหมกล่าวเปิดไหม อ๋อได้ค่ะให้ก็จะให้ง่ายสายจะดูเปิดจิค่ะได้ได้ได้ เอาแตนเอ่อติ๋วอ่ำเปิดพร้อมๆกันด้วยเจ้าค่ะเปิดเบิงยามมาเช้าเปิดเบิงเปิดเบิงยามมาเช้าเปิดเบิงเด็กเด็กเปิดเบิงนะมาเบิงไก่ไก่โอ้คุณยายสายสะดือกับอ่า แตนอ่ำติ๋ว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 เปิดแล้วเจ้าค่ะ โอ้ ยแม่นานๆประชุมทีเปิดเบิงเปิดเบิงก็ถือว่าเปิดแล้วนะอาแปะนะใช่สิ เป็นมงคงแล้วนะเปิดเบิงเปิดเบิงนะ เอาล่ะเปิดเร็วนะ ให้ทุกคนนะ โอ้ละครับอันนี้บรรยากาศนะ ไปเอาทุกคนให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะช่วยกันเอาเอาตักน้ำนะเพราะว่าน้ำในขันผสมแป้งหอมนะใช่ไหมอาแปะใช่สิ แป้งปึงนะผสมเรียบร้อยนะน้ำหอมน้ำเย็นสกสิ้นใจนะเอาตักครั้งเล็กๆนะ เอาดอกมะลิลอยนะแล้วก็เอามาส่งน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ดังหน้าเวทีไล่เลยนะ อ้าวว่าแล้วทุกคนก็ทยอยเอาขันเล็กๆจ้วงน้ำในขันใหญ่ เอ่อแล้วก็ เอ่อราดลงไปในมือลดลงไปในมือของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เอาน้ำนั้นมีแป้งผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละคนคุณยายสายสะดือคุณยายตึ คุณยายเอ่อ บานเศร้าบานค่ำ คุณยายวัน เอ่อ แล้วก็คุณยายทั้งหลาย เอ่อคุณยาย คุณยายวันเพ็ญรังสิตคุณยาย จิตหนองแสงเอามือที่ได้รับน้ำ แล้วก็ปะหน้าคุณยายแต่ละคนปะหน้าตัวเองปะแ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 ปะอืม อ่าลูกหลานทุกคนก็ทยอยเอาน้ำรดมือของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งอาแปะทั้งกำนัน ทั้งฝรั่งด้วย ผู้ที่รับน้ำและผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย ได้รับน้ำเย็นที่มือก็มาแปะหน้าพรมที่ศีรษะของตัวเองปุบปับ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 โอ้โหบรรยากาศตรงนี้โอ้โห สักครู่เดียวเท่านั้นน่ะ เวลาผ่านไป คนก็ ลูกหลานก็พากันในที่ประชุมมาเสียงคุณยายมณี ถามขึ้นมาแล้วในขณะที่บรรยากาศกำลัง สดชื่นมื่นซื่นอยู่นั้น แม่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  ลงกำนันเจ้าค่ะนี่มันน้ำอะไรคะอาแปะ รถทำแม่งทำแม่งนะคะจริงไหมสายสะดือคุณยายสายสะดือโอ้ครับครับครับค่ะค่ะรู้สึกว่าว่าว่าคุณยายสายสะดือก็มันมันน้ำน้ำอีกอย่างนะคะอาแปะ เออ แล้วคุณยายเพชรลังจิตคุณยายจิตน้องแซงได้กินบ่ โอ้ได้ได้ได้สันก็ได้กินสันก็ได้กินอย่างนี้น้ำมันน้ำแปลกๆได้ไหมเนาะคุณยาย จิตน้องแซง เอ้ยแมนแม่นน้ำอะไรอย่างนะคะ กำนันเลยก็เอามาดมดมดู โอ้ยอันนี้มันน้ำอะไรครับอาแปะ ไอ้สัสน้ำมา เป็นน้ำลีลีนะโอ้โหทุกคนมองหน้ากันคือหลักๆทั้งทั่วห้องประชุม โอ้อาแปะเอาลดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็เอาน้ำผมผมสาดทุกคนในในห้องประชุมเลยนะอ่ามันมีแป้งผสมเอาปรากฏว่า ทุกคนทำหน้าเบ้ เพราะว่า เพราะว่า กลิ่นของน้ำนั้นทะแม่งทะแม่งแป้งที่ผสมน้ำนั้นแต่ละคนเต็มหัวเต็มหน้าขาวโพลนไปหมดเลย ลุงกำนันโอ้เดี๋ยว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 พอพอปิดปิดเครื่องเสียงโอ้โหทุกคนมองหน้ากันลัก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  เสียงคุณยายมานีเออ คุณยายเพชรลังสิตถามแล้ว น้ำน้ำมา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 จะใสค่ะน้ำเนี่ยเอามาจะใสเอาแปะมาจะใสสันว่ามันกินแปลกๆเนาะคุณยายจิตเนาะอืมนายจิตหนองแซงแมนแมนแมนเอาแปะน้ำมาจะใสค่ะ เสียงเอ่อคุณยาย เอ่อคุณยายอึคุณยายตึคุณยายใสสะเดือ น้ำน้ำน้ำมาจะใสเจ้าเอาแปะน้ำมาจากใสเจ้าขา ไอ้สัสน้ำนี่นะ พูดเร็วนะ ว่าให้ลูกน้องในโรงงานนะลองน้ำฝงเชียวนะเป็นน้ำเทวะลานะ น้ำฝงที่ตกจากหลังคาเนี่ยนะ เดี๋ยวเอาว่าถามโรเบิร์ตถึงหน่อยก่อนเพราะว่าสั่งลงเบอร์ที่หน่อยไปเอาน้ำฝงจากบัง ของลูกน้องมานะเป็นน้ำของใครอ่ะ โอ้ มาเอากินมัน โอ้ทีนี้กินมันทำแม่งทำแม่งเหมือนกันนะน้ำนี่อ่าโรเบิร์ตทิ้งน้อยให้ไปคนไปเอามาจากบ้านของยายเชิด ของยายเชิดอยู่บางเขน แกเลี้ยงแมวไว้เยอะนะบ้าน ไอ้สะบางยาย ยายเชิดยายไฉอะไรเนี่ยนะ อีเลี้ยงแมวเต็มบ้างเชียวนะ โอ้ใช่ตอนอีนี่เข้าไปนะโทรศัพท์ไปสั่งเขาไว้หลายวันแล้วเขาเตรียมไว้ในถุงให้แล้ว ตอนฝนตก ไอ้สะแล้วบ้างนี่นะ มันมีกิ่งแปลกๆนะ มันเขาเขาเขาเลี้ยงอะไรไว้อะเยอะๆที่หรือว่า ฝรั่งอะโรบอกทิ้งน้องหน่อยโอ้อีนี่ตอนที่เขาไปอ้าว บ้านเขามีแต่แมว มีแมวตั้งยี่สิบสามสิบตัวเต็มไปหมดทั้งข้างบนข้างล่าง แกรักแมว โอ้โหเสียงเขานี้เสียงผู้ใหญ่มานี สงสัยแล้วคะกลิ่นเนี่ยมันกลิ่นเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแมวจากหลังคานี่เจ้าค่ะมาผสมกับน้ำฝนแน่ๆเลยเนี่ยอาแปะ โอ้อินโออินิชานก็ไม่รู้เขาจัดให้เรียบร้อยแล้ว โอ้เสียงคุณยายเพชรลังสิตคุณยายจิตหนองแสงถาม อันนี้เนี่ยมันแป้งอะไรเจ้าคะแป้งอันนี้ มันมันมันคุ้นๆนะคะมันติดหัวติดหน้าติดตากันทุกคนทั้งห้องประชุมแล้วค่ะ เสียงกำนันบอกโอ้แปะครับแล้วแป้งที่ผสมน้ำนี่แหละครับ ไอ้สะแป้งนะที่อ้วมาซานะให้อีฟ้าหลังนะรู้เบิกทิ้งหน่อยลงไปซื้อแป้งมานะ ลงเบิกทิ้งหน่อยนะหรือแวะซื้อแป้งมาเลี้ยวอ่ะใช่ไหม โอ้อินี่ใช่ ฉันก็แวะไปที่หน้าวัด ที่เจ๊เคี้ยวลุงหนดขายของอยู่นั่นแน่ ไปให้เขาไปเอาแป้งมาให้ ได้แป้งมาก็นี่แหละ ไอ้สะสายทรงนะ ของไหนสายทรงนะค่ะค่ะสายส้นอยู่นี่ค่ะเอาสายทรงนะดึกทรงนะบ่ายทรงนะมื้อค่ำก็ทรงนะสายทรงนะไปไปไป ลือไปหยิบมาดูซิมาแป้งอะไรนะมันเหนียวหัวบอกเรียกว่า ว่าแล้วสายชน เออแป๊บแป๊บแป๊บอ่าป้อมป้อมแปม นาตาที่น้องไปดูแป้งอ่ะเมื่อกี้ไปทิ้งไว้ไหนถุงแป้งไงเอาทุกคนก็ไปหยิบเอาแป้งมาให้ดูจากข้างนอกมาให้ทุกคนดู เอ่อเสียงเอ่อคุณยายตึกคุณยายว้ายโอกี้แป้งกระเพื่อมได้ตายแล้วเจ้าค่ะห้วย ทุกคนพอเห็นถุงแป้งนั้นตกตะลึงพึงเพลิด เพราะแป้งนั้นเขียนว่า แป้ง เอาไว้ทำ ราดหน้า แป้งทำอาหารทำราดหน้า เสียงอาแปะไอ้ซ่า แป้งอ่ะไม่ใช่แป้งหอมนี่ นี่มันแป้งไปทำราดหน้านะทำของจริงนี่ไม่น่าล่ะมันถึงได้เหนียวเต็มหัวเต็มตัวกันหมดทั้งห้องประชุมแล้วนะโอ้อินิชานก็ไม่รู้ให้ชาญลงไปซื้อแป้ง ไปบอกว่าเอาแป้งแป้งแป้ง เอาเจ๊เขี้ยวลุงนดแกไปหยิบแป้งมาให้นี่แหละ ถุงละสิบบาทถุงใหญ่ๆนี่แหละ โอ้ทุกคนพอรู้เสร็จปุ๊บน้ำนั้นก็เป็นน้ำหลังคา ผสมกับเยี่ยวแมว ลงมาเหมือนไม่แหมผู้ใหญ่มันนี่ว่าแล้วกลิ่นมันแปลกๆพิกลพิกลมันเหมือนกลิ่นเยี่ยวแมวนะเจ้าขาแล้วแป้งนี่มันแป้งมันแป้งมันมาทำไอ้ไอ้ไอ้ อาหารราดหน้านี่เจ้าขาเออว้าย พอทุกคนรู้ความจริงว่าไอ้น้ำที่ประพรมมันไปทั่วนี่ก็คือน้ำที่เอามาจากบ้านที่คนเขาเลี้ยงแมวเยอะๆมันก็จะมีกลิ่นมาผสมด้วยบนหลงหงหลังคาเป็นน้ำฝนทุกคนลุกขึ้นยืนพรึบแล้วคราวนี้ยกขึ้นมาเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหัวเนี่ยเต็มไปด้วยแป้งที่มาทำราดหน้าทุกคนมองหน้ากันเลือกหลักเลือกหลัก เสียงอาไปบอกไอ้ซ่ายุ่งมาเลยแล้วนะว่าเหนียวหมกนะทั้งเนื้อทั้งตัวนะแม่งไปด้วยเยี่ยวแมวนะอีไปเอาน้ำฟองที่หลังคาเลี้ยงแมวมาเยอะๆเนี่ยไม่ไหวเลี้ยวอะ ไปเร็วอะไปฝรั่งฝรั่งนะกลับบ้างเรานะยักษ์รออยู่ไอ้ไม่ใส่กลับลงงังนะอาบน้ำอาบทานะทุกคนกลับบ้างนะไม่ไหวเร็วเดี๋ยววังข้างหน้าค่อยมาใหม่นะวังนี้อวบมามาต้องขอพระอภัยมานี่นะไม่ไหวไม่ไหวว่าแล้วเอาไปก็พาฝรั่งโอ้อินิชานไป เออกำนันปิดประชุมทุกคนบ้านไผ่บ้านมันเด้อนะ โรเบิร์ตติงโนก็ขับรถเบนซ์ไปอับไปฟู่เสียงเจ๊หมุนจันทร์ไปไปไปสาว เอล เอ ร้อยเอ็ดทั้งหลายว้ายโอ้ยน้ำเต็มหัวหมดแล้วมันเป็นน้ำหลังคาผสมเยี่ยวแมวว้าย ไม่ได้เบิ้งด้วยโอ้ยแป้งกับแป้งมัน โอ้ยไปไปไปกลับบ้านเฮายักษ์รออยู่โอ้โหเสียงไอ้ไอ้ ใหม่น้ำส้ม ว่าแล้วทำไมมันมีกลิ่นอย่างนี้ทะแม่งทะแม่งบ้านนั้นเลี้ยงแมวเยอะเต็มหลังคาเลย <laughs> ไม่ได้ดูเลยแหมฝรั่งก็โอ้ยฝรั่งมาได้ยินแล้วฝรั่งเพนเล่ไปเร็ว กำนันโอ้โหโขบเอาไปมันนี่ปิดผสมปะโถไปให้แกลำบากไปเอาน้ำ บ้านที่เขาเลี้ยงแมวเยอะๆต้องใส่แมวขึ้นหลังคาแน่ๆเลยผสมกับน้ำฝนลงมาตามรางรินน้ำแน่ๆโอ้ยโถน้ำแถวนี้ก็มีโอ้เอาปิดผสมปิดผสมวันนี้เดี๋ยววันหน้าเอามาไอเอาดีกว่านี้โอ้ วันหน้าเลยค่ะโอ้วันนี้ก็แย่แล้วค่ะต้องแป้งมัน แป้งทำขนมราดหน้า ทำอาหารแล้วก็น้ำหลังคาโอ้แมวเพียบเลย เอาไปผสมราคาอ้าวราคา ทุกคนก็เพ่นในห้องประชุม ครับนิทานก็นิทานจอกหลอกแจกแลก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุข สุขสวัสดิพิพัฒนมงคลในวันปีใหม่ไทยวันที่สิบสามวันนี้เด้อเฮงเฮงรวยรวยบ่เจ็บบ่จนทั่วรากันเด้อพี่น้องเด้ออายุวันโนสุขังพดัง สวัสดีครับสวีดัสสวัสดีครับ